四
อ๋อ
四
4 岁，
四
มีพามาที่นี่
4岁就学会泰文了。
มี
4岁
คุยอะไรกัน
可以可以说
มี
学泰文难吗？
泰文
มีสวยฮาน่า
泰文
泰文
ภาษาไทย难吗？
嗯
พามา
不难。
ไม่ไหนไม่นะ
ที่นี่ มา
我也想学泰文。
สวยฮาน่า
你学你可以
我也想学。
你很好
ฮาน่า
你可以说很好的泰国
Now I just can little bit ภาษาไทย
โอ้
一点点นิดหน่อยนิดหน่อย
ภาษาไทย ก็很棒
แพลน B ย้ายพี่
ภาษาไทย
ขอบคุณค่ะ
你是泰国
ปล่อยให้พูดเถอะน่ารักดี
你是泰国人你不是
เดี๋ยว
中国人
ยักพิมพ์แบบเข้าไปอีกรอบนึง
Hana say I
กำลังกระซิบอะไร
คนไทย
am คนไทย
เออนางกระซิบอะไร
ไทยแล้ว
not
มาอาหารมาอาหารเมื่อไรคะ
นะพูดชัดมากภาษาไทย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
อาหารมา
อาหาร
ะ
ชัดมาก
มาเมื่อไรคะ
ชอบมาก
ถ้าบอกว่ามาจากช่องแพรพากิน
Oh my god
มีส่วนลดไหม
And then you can ภาษาอังกฤษ
อันนั้นไปถามช่องฮาน่า
เก่งมาก
อ่า谢
Hana can speak Korean
ขอบคุณค่ะ
可以可以
ภาษาไทย ภาษาจีน
อ่า
ภาษาอังกฤษ
อุ้ยเก่งอ่ะ
Yes
อ๋อ
เก่งอ่ะ
นาง อัปเกรด
โอ้
ขอบคุณค่ะ
你的泰语啊很厉害啊，很厉害，
ไทย
I will try.
三大啊
I will try learning
三大
คุยอะไรกัน
ภาษาไทย So now I can speak little bit นิดหน่อยภาษา ไทย
No little bit อะ really good
Little bit, little bit.
ตอนนี้เขาอัปเกรด
很好
นิดหน่อยนิดหน่อย
พูดภาษาอีสานได้แล้วนี่อย่าพูดชัวอีสาน
เอออีสานเออ yeah อีสาน
you upgrade อีสาน 语
อีสาน อีสาน
ไทย语的อีสาน 语
ซอยคอยเน่
ค่อยๆแน่ค่อยๆแน่
ซอยคอยเน
ซอยคอยแน่
่
อัปเกรดจริงๆอี
อีหยังวะ
ไม่
หยังวะ
อีอย่างว่าเลยเหรอ
อีหยังวะใครสอน
ใครสอน
อีหยังวะคริสติน่าพูดได้หลายคำ
อ่า ภูเขาภูเขา
อ่า I know 就สิ่งเหมือนกันอร่อยวะเออ
อีอย่าง อีเออว่าโนโนว่าโนว่า
ตอนนี้คริสติน่า
เออ no วะ อร่อยนะ
อร่อยนะ
อร่อยนะคะ
ภาษาอีสานของนาง
อร่อยนะ
อร่อยนะ
อ่าว่า
อร่อยนะคะ
เป็นอะไร
是问题
เออเออ yeah 什么什么
问题哎什么
เออ什么
个不好不好
<laughs>
不好听啊
เออ
啊
아, 마.
อ่ะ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 
아, 마야, 마 야. 아 기.
Kidding, kidding.
다음 거, 다음 거, 다음 거, 다음 거.
She's Malaysia, yeah.
아니 그만 먹 어 요.
나 중에 먹 어 맛있
맛 있 잖
아니 이
지.
아.
Very Chinese.
제 더 많은 걸 입고 올 거 예요.
알았어 알았어 알 았 어.
느끼한 데.
오케이, 마지 막 마지막 마지막.
ซอยคอยเน่
아, 헤. 괜찮아요. 대식가예요.
ผีเบา
뱃살 보면 알아요.
엄청 많이 먹어.
아, 뱃살 없 는 데.
엄청 많이 먹 어.
뱃살.
ผีเสา
어디 갔어?
Hi.
아, 이거.
ตัวจริงคุณแพรตัวจริงคุณแพรผอม
Welcome
아,
กว่าผอมกว่าในกล้องนะ
Aussie ผีเสา ผี เสา
really really
ไม่ผอมเท่าฮาน่า
really มาของหนูเรียกแห้ง
โอ
อันนี้
้
ผอมผอมพอดี
We use ขอบคุณค่ะ
อร่อยอร่อยกิน
You and I can speak ผีเสาผีเสา
배고파서 먹지. 너무 작아가지고.
อ๋อ
พี่สาวพี่เบา
<laughs> 와, 잠깐 만.
เออ
นี่ไงเมนูใหม่มา
ว้าวอะไรคะ
泰国
พี่เบาพี่เบาพี่เบา
เนี่ย
와, 나 진짜 나 삼겹살 내가 진짜 찐인데.
มาแล้วมาแล้ว
와, 나 미치겠다.
โอ้
ซอสแอม vegetable yeah
หมูมาแล้วหมูมาแล้ว
무산찬 아닌가? 목살인가?
This what that?
อื ม
목살이랑 삼겹 살.
아, 모
근데 많이 안 갖고 왔어요.
หมูสามชั้น
와, 맛 있겠다.
这是
อร่อย
มาก
啊，
ใช่ค่ะทุกคน
猪肉
猪肉，
猪肉
嗯，猪肉
barbecue
จูโร่
อันนี้คือร้านน้อง
，barbecue 哦，BBQ，
对对，猪肉
ใช่ร้านน้องทุกคน
อร่อยมาก
韩国
哦，Korean BBQ 是吗？
嗯，韩国韩国对对了，
哦
这是
，Korean 烧烤，
I don't know how to say
哦
sesame oil.
，You can ภาษาไทย
Okay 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 wait wait ขอถุงมือหน่อยค่ะ
OK OK
ผม
ซังวอน
ผมมีความสุข
ดูเขากินแล้วกินตามเขา
ใช่ค่ะ
I teach you
OK
Korean style.
ก็คือคุณแพร
ฮาน่า teach ฮาน่า teach
กับคริสติน่ากับคุณซังวอนมา
Korea eat, okay. 啊，韩国人是
หาน้อง ใช่ค่ะ
啊，怎么吃？OK，
嗯，OK OK，吃法，
我
อย่างเงี้ย
吃饭
嗯，是不是把它放进去包起来，然后卷起来吃？
怎么吃饭？
อืม
那
哦
อ๋อ你也知道了
哦，对对对，
你是跟啊包，
嗯
อร่อย
我们不跟包，
กำลังจะกินปิ้งย่าง
我们是跟啊菜，是跟
<coughs>
嗯
อ่ะ
啊饭
จะทำยังไง
饭，
嗯嗯，
ของเชื่อ
我们
ได้ไหมครับ
กินได้ค่ะ
不是跟包包。
ลองกินดู
就是把这个菜包啊放进去包起来，然后沾酱，然后这样吃。
โอเค
哦
啊
哦，
啊，这是中国对吧？中国 style。
กินได้ไหมครับฮา
差不多吧，
นากินได้ไหมครับ
<laughs> 差不多吧。
ฮานา
You can teach me, teach me.
Okay. Thai Korea style
Korean style
Korean style,
is
yeah,
you call
Korean style.
你叫
กินแบบวิถี
쌈 쌈
蛋
ดูวิธีการกินทุกคน
no 쌈
ซ้ำ
วิธีการกิน
쌈
ซ้ำ
蛋
쌈
อ่ะ มา
是这是菜
โยโย่
ผัก
เนี่ย
ผัก
ผัก
อ่ะ
ใช่
菜这
อืม
삼겹살
ซัมกยบซัล
โอ้
โอเค
嗯，OK OK。
จูโร่โอเค
pork belly โอเค น้ำมันงา sesame oil
หมูสามชั้น
sesame oil
วิธีการกิน
and then 쌈 장
สม
三张，
쌈 장
三张。
yeah 쌈장
ซัมจังซอสซัมจังอืม
你可以吃
嗯
吃
อ๋อเราใส่กิมจิ
可以可以
，OK OK，
เดี๋ยวเราใส่อันนี้
可以。
可以
ใส่กิมจิลงไป
可以吃
ใช่ค่ะ
ด้วย
OK
ใช่ค่ะ
โอเคใช่ค่ะ โอเค good อ่า
วิธีการกินนะทุกคน
ใส่
วิธีการกิน
กระเทียมทอดกระเทียมทอดลง
กินแบบนี้นะ
เดี๋ยวทอด
โอเค
กับกิม จิ
one bite
就
แต่ละคนจะมี
一口
อ่ะ 一口
วิธีการกินไม่เหมือนกัน
哦
一口
อย่างของคุณแพรก็อย่าง
，OK OK，เข้าใจแล้ว
ได้ไหมครับ
เนี่ย อันนี้เกาหลี เกาหลีแท้เกาหลีแท้กินยัง
감 사합니 다
감사합 니
ไง
아 감사합 니
다
ผมเป็นคนไทยครับนิว
다
一二三
เนี่ยอ่ะ
OK
นี่
二一
เกาหลีแท้อย่างคุณอัครเดชวับ
三二一啊啊一口一口
เอาเข้าไปทั้งคำเอาเข้าไปทั้ง
哦哦一口哦
คริสติน่ากินทั้งคำไหมนะ
哦哦一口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 啊很大 OK
คุณคิดดีนายกินไม่ได้ด้วย แต่ ละคน
slow slow
ต้องกินทั้งคำดู
ดู
ดูผม
สังวร
ดูผม
เออ
ดูผมคริสเตียนดูผม
ดูผมกิน
ดูผมกิน
ดูดูดู
เออดูผมกิน
你饿了吗？
ดูดู ดูสังวรอีกรอบนะ
你饿了？
อย่ากระพริบตานะทุกคน
จิ้มจิ้ม
จิ้มจิ้ม
你
จิ้ม
เออน้ำมันงา
吃饭
ดู
하나 더
吃饭
อีกแล้วดูดูดู
ผักอันใหญ่มาก
啊
ดูดูดู
นางไม่คิดจะหั่นหน่อยใช่ไหม
ดูคนเกาหลีเขากินอ่ะ
อันนี้มันจะคำเดียวมันจะได้เหรอ
มันต้องสมอย่างนี้มันต้องผสมกัน
김 치
เออ
กิมจิได้นะใส่กิมจิด้วย
맞 아, 김 치 맞 아.
ใส่กิมจิ
김 치,참기 름.
กระเทียม
อ่า
뭐 야 이거?
참기름 넣고 กระเทียมกระเทียม
이건 뭐 야?
กระเทียมกระเทียม 마 늘 마 늘
마 늘 마
พี่
마 늘.
늘
สมุน
เออ
เอออ่ะ
나도 마 늘 싫은데. I don't like garlic.
เหรอ
I put this
好吃
อุ้ย
เออ
onion.
พี่ชอบกินมากเลยนะ
ทำไมคำใหญ่จังเลยอ่ะ
กินกับกระเทียมด้วยกัน
Onion.
สังวรกินคำใหญ่มาก
이거
พริก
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 พริกเยอะๆ
พริก
พริกเยอะๆอ่า
哎，你看你看，
ร้านฮาน่าค่ะ
어
我
อ่า
哎我
嗯，
โอเค
这是 kimchi
กินให้คริสติน่าดู
kimchi 菜
No, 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 양파 onion.
อ่ะยังไม่หมดอีก
好汤圆泡菜
ยังไม่หมด
หัวหอม
หัวหอม
อ่า หัว
spicy
หัวหอม
หอม
spicy no spicy
หอม
no spicy
啊，不辣没辣没辣
โอเคยังพร้อมยังซองวอน
หัวหอม
啊。
ฝ่ามือหนึ่งพอดีทุกคน
แล้วซองวอนกินพร้อมกัน
อ๋อ
ฝ่า
เลยคริสติน่าเอ้ยไม่ใช่
อ่า
So big
ฮาน่ากับซองวอนโอ้โหนี่อันนี้อันใหญ่มากเลยนะเนี่
อ่าอ่า อ่า
ย
so big
อ่าดูดูดู
so big
เต็มฝ่ามือทุกคนดู
คริสติน่า 你看
很大很大吗？很大。
这样吃这样吃โอเค
อ่ะ อ่าอ่า
OK，
อ่ะ
อ่ะกิน
怎么样？我是
หนึ่ง
หนึ่ง
OK。
สองสามเออ
สอง โอ้
เออ
เฮ้ย
这样这样这样
哦
好大好大但是
哦，
อืม
这Korean style。
โอ้ yes Korean style is Korean style
โอ้
อร่อยไหม
อย่าพูด
ทำเต็มปาก